นี่แหละน้องเอ้ย
ยังมีอย่างอีกสาวไร
ยังมีอีก
โอ้
อะไร
โอ้
ว้าว
อ๋อ
อันนี้
โอ้ยสาลาย
พิเศษตัวนี้นะ
พิเศษเลยนี่โอ้
พี่น้อง
อื้อหือ
แม่พี่น้องเอ้ย
อื้อหือ
ปึกปึกเลยคุณนะ
อันนี้เป็นเงินของอ้ายผู้ใหญ่ใจดีอ้ายฮักของน้อง
โอ้ขอบคุณนะ
ให้หัก
โดย
เพิ่นนั่นแหละ
เราเนาะ
โดยโดย
โดย
โดยโอ้
โดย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 
เป็นผัก
เพิ่นฝากเงินมาน่ะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนทุกคนเนาะ บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะกายยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวสีพอง Channel พี่น้องเอ้ย อ่ะมื้อนี้บ่าวสีพอง Channel ก็ จะได้มายินดีครับ น้องดำเนาะ อ่า ได้ยินว่าทาง อ้ายฮักเพิ่น ฝั่งไทยนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย และเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศเกาหลีเนาะอ่า และเพิ่นก็เห็นทั้งน้องเพิ่น ทุกอย่างลำบากเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย และ เพิ่นก็ได้โอนเงินจำนวนหนึงเนาะที่ว่าซื้อ ของมาฝากเพิ่นว่าเป็นตู้เย็นโทรศัพท์เนาะ ฝากมาทางสาวไร่แต่ว่าสาวไร่ก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะก็ขอบมุกขอบใจเพิ่นที่ว่า ไว้เนื้อเชื่อใจสาวไร่เนาะอ่าที่ให้เป็นสะพานบุญในครั้งนี้เนาะ ก็ขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะก็ให้ อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเนาะร่ำรวยให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกการงานเนาะไว้พี่น้องเนาะ ฮะ เฮาก็ ไปทักทายสบายดีเพิ่นเลยเนาะ ไปกันเลยพ่อพี่น้องนะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ อ่า
นี่เขากัน
มาเฮือนน้องดำเนาะเฮาก็มาเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
เพื่อนนอก
มากับสาวไล
กันนั่งดินให้นี่
สาวไลเขาก็อ่ะ
โสดบดสอง
สบายดี อ๋อสบายดีเนาะ
โดยโดยเอาเลย
โดยสบายดีน้องดำ
โดยสบายด
นะ
ี
โอ้วันนี้มากันหลายคนรุมเลยวันนี้เนาะ
มื้อนี้เนาะ
ดูเลย
มาหลายคนเนาะ
เลยยับขึ้นเทิงก็ได้หลายยับขึ้นอีกไหม
บ่าวสีทองนะสบายดีบ่าวสีทอง
เออสบายดีว่าใช่เนาะ
สบายดีบ่าวสีน้ำเนาะ
อ่า
โดยสวัสดีว่าคนไทย
สบายดีเด้อสาวไล
เอากันให้ยังมัน อ้าวสบายดีเด้อ
สบาย
สบาย
อ้าว
ดีอ่ะ
ดี
เข้ามาหลายแท้เลย
สบายดี
อ่าทางสาวพินเนาะ
โดย
สาวพินน้ำเนาะ
อันนี้สาวพินเลย
สะพินก็มามื้อนี้
เอาละ
ขึ้นกันมาหาน้องดำเนาะ
สะพินก็มา
อืมสปินก็มาดิดน้ำเนาะ
โดย โดย
อืม เออเฮ็ดหยังอยู่นั่งมานี่
ก็เบิ่งหาโซนอยู่หาโซนแล้วก็ออกมาเบิ่งลูกนี่นะ
อืมลูกชายนอนบ่
โดย โดยเอาเพิ่นนอนอยู่อู่มาเพิ่น
โอ้ โดยกินข้าวกินน้ำได้จ้ะ
โดย
อืมได้ยังกินมาเลยนะ
ปลานิ่น
ปลานิน
ปลานิน
โอ้ยเนื้อแซ่บเท่าไหร่เนาะ
โดย
ซื้อมาจากตลาดบ่
ปลาน้ำเทินแม่เพิ่นซื้อมาแต่เมื่อวานนี้โดย
โอ้ปลาน้ำเทิน
อืมแม่ซื้อมา
โดยแล้วก็ปิ้งปลาไปแล้วก็กินปิ้งปลาโดย้
โอ ว่าแล้วแม่ไปตลาดเมื่อวานเนาะเห็นอยู่
โดยเพิ่นไปขายมาโบ
ไปขายออกบัว โอ้
โดย
ก็พอได้แต่ซื้อเนาะนางเนาะ
โดย
อืมอืมอืม
มักบัวอยู่ในหนองชะน้ำน่านบ่
โดย
โอ้โดยก็พอได้ขายอยู่เนาะ
อืม
โดยพอได้เก็บสิบเก็บสาวไปโดย
เพิ่นก็ พอได้หมกบัวเนี่ยบรรเทาชีวิตไปแต่ละมื้อเนาะ
เจ้า
โดย
<laughs> โดยให้พี่น้องเลย อืมมามื้อนี้ก็ชื่อค่อนข้างอยากมาหลายคนในได้มื้อนี้
โดย
โดย
โดยรูปน้องลำด้วยมื้อนี้
โดยเห็นเพิ่นมาก็ดีใจโดยก็ขอบมก
<laughs> เออ ดีใจบ่
โดย
ขอบใจโดย
โดยโดยเนาะ
ใจกินข้าวกินน้ำเที่ยงกินข้าวเที่ยงนะบ่
โดยกินแล้ว
โอ้ กินกินกับปลานะบ่
โดย
โอ้
อืม
มื้อนี้อยู่เฮือนกับไผใช่มื้อนี้
อยู่พ่อแม่พ่อ
โอ้อยู่ครบหน้าเนาะ
โดยแม่เรา
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลย
ลงท้องแล้วเมื่อยแล้ววินโฮ
อ้าวแล้วเป็นอย่างไร
เราเมื่อยนั่นแหละมาแต่เมื่อวานนี้แล้วก็
ไม่พอนะ
เมื่อยแล้วก็วินโฮแล้วก็
อื ม
ลงท้องเจ็บท้องโดย
ไปหาหมอแล้วบ่นาง
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปซับ
โดย
ชื่อยามากินเอา
โดย
อ๋อโดยโดย ทั้งแม่เพิ่นเป็นเมื่อวานนี้
โดย
ไข้ในบ่ตอนนี้
โดยไข้แน่ได้ลุกได้แน่แล้วโดย
อืมอืม
โอ้
โดยแล้วไม่ถ้าอาการเจ้าได้สับเป็นจังได๋ล่ะ
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นหลายโดย
ดีขึ้นแล้วบ่
โดย
โอ้กินยาอย่างต่อเนื่องแม่นบ่
โดย
เออไข้แน่เนาะ
โดย
แล้วอันที่น้ำนองที่ว่ามันแตกออกน่ะออกเบิดแล้ว
ก็เพิ่นก็ออกหมดแน่แล้วเพิ่นก็ไม่สู้ไล่แล้วโดยเพิ่นก็แห้ง
เออ แผลที่ว่า เป็นก็แห้งแล้ว
โดยแต่ก็
เออ
รู้สึกว่ามันก็กระตุดกระตุดวางไม้อยู่ในเนื้อหาเพิ่นก็ยังไม่ทันขึ้นนะนะโดย
โอ้หรือว่าสิออกไปอ่าเต้นไปทางอื่นอีกจักเนาะ
โดยก็ยังไม่รู้ว่า เพิ่นสิเต้นไปบ่แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่ากระตุดอยู่หะคือว่าดีขึ้นหลายนะนะโดย
โอ้
อืมอืมอืม
เออชาวไร่เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะก็เข้ามาเฮ็ดแรกเพราะว่าทางน้องเราเป็นหยังเนาะ
โดย
ที่เออที่ให้น้องเพิ่นเล่า
เป็น เต้านมอักเสบ เต้านมติด
อ๋อ
ฮะ
เชื้อ
เต้านมติดเชื้อแบบเป็น
โอ
โดย
แป้งขึ้นในนมมัน้เด้
โดย
น้องเพิ่นก็
มะเร็งบ่หรือว่าบ่แม่นบ่แม่นชาติมะเร็งบ่
เพิ่นยังไม่ทันถึงขั้นเป็นมะเร็งนะนะเพิ่นติดเชื้อ
ถ้าเราบ่รักษาก็อาจจะ
อ๋อเก็บถึงนั่นเนาะ
โอ
โดย
้
จะติดเชื้อ
มะเร็งเต้านม
ติดเชื้อเนาะ
โดย
เพราะว่า
แต่ทางน้องไปไปเฮ็ดจังได๋ไปปาดบ่
บ่
ขอโทษนำเด้อ
ไม่ได้ปาดกิหากก็ได้กินยาส่งเพิ่นห้างมาซอยเลยนี่นะโดย
โอ้โดยๆโดย
เป็นแต่ดนนะบ่
เป็นได้ปีกว่า
โอ้ ว่า
โดย
โอ้ยสไลด์เป็นจังได๋เนาะ
โอ้ยคันคอสมัคร
<laughs> กินน้ำก่อนสไลด์เอ้ย โอ้เป็นได้ปีกว่าเลยเนาะ
โดย
ได้
โดนอยู่ได้แหละเนาะ
โดยเป็นได้แต่เฮิงแล้ว
เพิ่นเป็นได้ปีกว่าแล้วหาหาก็มาอันรักษาตอนที่มีช่อง
โดย
YouTube มาหาเพิ่นนี่แหละ
โอ
โดย
ตะกี้เพิ่นก็เ
อ๋อ้โดย
บ่มีเงินบ่
จ็บแบบอดทนอยู่แหละเนาะ
โดย
แต่บ่มีเงินเนาะมีเงินไปโอ
โดย มีได้เงินไปแล้วก็อยู่เราได้เงินมาเพิ่นซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อปลาแดกแป้งหนอเพิ่นแล้วไปโดย
้ โด
อ๋อ
ย
โดยโดยเนาะ
บาสิป้องกับบาสิราชก็หากะฮู้นี่แหละเนาะ
โดย
อืมเข้ามาครั้งแรกเนาะ
เข้ามาเทื่อแรกเนาะ
เขาบอกเป็นหยังน้องเพิ่นก็เล่าอาการให้ฟังเนาะ
โดย
โดย
ตอนนี้ก็
โดย
โดย
น้องเพิ่นว่าดีขึ้นแล้วเพิ่นว่า
ดีขึ้นแล้วเนาะโอ้
โดย
ดี
อืมเลย
คอยรักษาไปเรื่อยๆเนาะ
ห่วย
สาวไลเป็นยังไงสาวไลนี่
โดย
โดยเนาะอ่าเป็นพี่น้องเลย มื้อนี้เนาะล่ะเนาะ
เอ้า
โดย
เดินทางมาได้มื้อนี้เนาะ
โอเคเนาะ
เอ้ยก็อยากให้เจ้าย่างไปเบิ่งของอยู่ในรถเนาะ
ที่ว่าซื้อมาให้เนาะ
บ่ฮู้ว่า มีหยังอยู่ในรถนะเอ้ยเอาไก่มาให้เลี้ยง เลี้ยงอยู่บ่ไก่
อ๋อ
โดย
เพราะว่าเอ้ยได้ยินเจ้าว่าว่าอยากเลี้ยงไก่เนาะ
โดย
ไก่อ่าที่ว่ามันไข่ได้นะ
โอ
เอ้ยก็เลยซื้อมาให้แล้ว
้ สไลด์ไปซื้อไก่มาให้บ่
อยู่ในรถ ซื้อไก่มาให้น้องเพิ่นเลี้ยงเพราะว่าน้องเพิ่นอยากอ่าเลี้ยงไก่อะนะ
โอ้
เพิ่นว่า
โดยโดย
มันแพมันพื้นบ่
ไก่ไก่คู่หนึ่งเป็ดคู่หนึ่งบ่
โดย แม่นไก่คู่หนึ่งเป็ดคู่หนึ่งว่าให้น้องเพิ่นเลี้ยงเพราะว่า เดินนี่ก็กวางอยู่เนาะนางเนาะ
โดย
โอ
โดยปะให้ทางน้องย่างไปเอาน้ำกันปะ
้ โดยไป
มาอยู่ทางเพิ่นเนาะ
โดย
เอามาน้องไปเบิ่งน้ำกัน เป็ดตัวใหญ่หรือว่าตัวน้อยเนาะ
จักตัวใหญ่สำใดได้บ่ฮู้เฮากะ
ก็สิใหญ่เติบอยู่ได้
พูดแต่ว่า ตัวใหญ่เติบแล้วเอารถคันใหญ่
แม่น
คือสิง่ายเติบอยู่เนาะ
ออกมาใส่
จะมาหิวมากบ่ได้วะ
เลย
ไป
จนให้ไปเอา
ให้น้องเพิ่นไปเอาก่อนพ่อพี่น้องเลย
ใหญ่เติบอยู่
ตามรับชมน้องเพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะว่า ไก่เพิ่นสิมักบ่จัง
เสร็จมักบ่ไก่นี่เนาะ
จังใดเนาะ
บ่ฮู้ว่ามันหยังได้มีแต่ว่าเอาไก่ได้มาให้เพิ่นเพราะว่าน้องเพิ่นว่าว่าอยากได้ไก่เนาะน้องดำแต่แต่พอคิ้วไปทางใดเลย พาไปขึ้นจับไก่ให้น้องเขาได้อยู่ข้างรถนะ เลยสบายดีแล้วพอคิวเด้อ
อ่าสบายดีเนาะ
สบายดี สบายดี
ไป
อ่า
มาน้องดำขับไปเลยอย่าพาเด้ออย่าพาเด้อ
อ่าแล้วเปิดมันเนาะ
ขับไปเลยให้น้องเปิดแล้วก็
เอาไปให้เพิ่นเปิดเองแล้วเนาะให้
อืม
อ่า
ให้เพิ่นเบิ่งด้วยว่าว่ามันสิเป็นหยังกันนะ
หนึ่ง สองสามอึ๊บว้า
เห็นว่าไก่เป็ด
เห็นว่าไก่
ไก่ ใช่
มีย่างกันนะ
เป็ดด้วยค่ะ
มีย่างอยู่ในรถนะ ฮะ มีย่างแล้ววันนี้แม่นว่าไก่นะ
อืมเห็นว่าไก่ที่ว่าเจ้าอยากเลี้ยงนะเจ้าอยากได้แม่นบ่
ป้า เอาไม้กั้นไปข้างนั่ง
ใช่ไหมคำเด้ อืมง่าย
ฮะ ดีใจนะ
อืม
ไปเบิ่งข้างนั้นนะ
ดีใจน้ำเนาะ
ไป ไปพี่น้องเลยให้เลยน้องสาวค่อย
<laughs>
ถือว่าดีใจว่ะ
โอ้ยดีใจน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว้า ไก่เด้อนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเลย
เฮาก็ดีใจน้ำอืม
ขอบใจเด้อ
โดยโดยโดย
โดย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 
โดยโดยโดย
พี่น้องเลย
โอ้ยยินดีน้ำ
ตู้เย็นน้องหล่ะบ่แม่นไก่บ่น้องเอ้ย
เอาตู้เย็นมาให้น้องพ่อแม่เนาะ
ตู้เย็นให้น้อง อืมเดี๋ยวก็บ่ได้มีสำนีได้พอคิวไปเอามาให้ข่อยแน่อยู่หน้ารถนะ
โดย
น่ะ
ยังมีอีกอยู่หน้ารถอีก
ยังมีอีก
โอ้ยมี
โอ
เป็นหนึ่งเนาะ
อีกไหมเฮ้ย้
ยพี่น้องเอ้ย
เป็นอย่างนี้เนาะ
อ่า
ถ้าเบิ่งสะชมพร้อมกันเนาะ
ถ้าเบิ่งอีกถ้าเบิ่งอีกพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย เขาไปเบิ่งใกล้นี่แหละแม่นว่าของเจ้านี่นะ
อืม
ฮะ
<laughs>
บ่
โอ้ยดีใจน้ำน้องเนาะ
ดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะ
ดีใจวะนะ
ดีใจนะ
โดย
ดีใจเนาะ
เลย
เป็นของที่เจ้าอยากได้เลยแม่นบ่
นี่กันนี่
เด้
เนี่ย
อ๋อ
ว้า
ยังไงนี่
โอ้ย
เอามียังอันนี้
ให้น้องเพิ่นเปิดเบิ่งเองแล้วเนาะ
นี่อันนี้อีกฮะ
อ๋อ
อื
ขอบใจเด้อ
ม
โอ้ บักละลายนึงอันนี้แม่พี่น้องเลย
โทรศัพท์บ่มันยังอันฮะ
ยังไง
โอ
ให้
อ่า
้โดยโดยโดย
โทรศัพท์เลยนางเด้อ
อื
โทรศัพท์บ่
เออที่ว่าอ้ายเพิ่นว่าว่าซื้อให้เจ้าหั่นแหละเนาะ
มฮะ
โดยก็พาขอมอบขอบใจเพิ่นเด้อโดืย
อ มโดยโดย มีแต่ <coughs> ไว้ได้เฮาบัดนี้
แล้วก็เอาลงให้เพิ่นนี่แหละ
ขับแสน้องอุ้มเอาก็อุ้มบ่ได้แล้วอุ้มได้บ่น้องดำ
โดย
ครับ
<laughs>
บ่ได้
โดย
อุ้มบ่ได้เนาะ
เลยเนาะ
เดี๋ยว
อืม
อืมเดี๋ยว
อัน
พี่น้อง
เอา
ทางเฮา
พวกพวกน้องเฮา
ลงให้เพิ่นก่อนเนาะ
เดี๋ยวให้ทั้ง น้องๆเพิ่นก็ได้เนาะ
โดยโดยโดย
โดยโดย
อ่าตัวนี้ ใครมีอ่า
อ่า
เดี๋ยวให้อันทั้งหัวคิวย่อให้ก็ได้เนาะหรือว่า
อ่า
หลายคนย่อให้
โอ้ก็ย่อหลายคนนะเนาะตู้เย็นย่อบ่ได้
เดี๋ยวก็บ่าวศิลาก็ได้เดี๋ยวบ่าวศิ
แม่นเพราะว่า
ลาจะ
เฮาก็ย่ามันตกแตกได้เนาะ
โดยโดย
โดยโดยให้พี่น้องเลย อืม
ไปเข้าไปก่อน ไปเข้าไปก่อน
ฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องดำมึงชี้ก่อนก็ได้นะ
เอาลงทั้ง นี่ก็ได้บ่ได้นะนอนลงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเอ้ยคนนึงขึ้นนะ เออเอาเลยเดี๋ยว
ภาษาอะไรให้เพิ่นให้เพิ่นไปก่อน ให้ภาษาไปก่อนนี่ โอ้นี่ ยังไงเห็นสาวงามมา
เดี๋ยวหักเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว หักหักมาสิ
โอ
เอ้ อ
พี่น้องเลยไปไปเฮือนน้องเลย
ไปไป
โอ้ย
อ่าไปย่างนั่นล่ะ
กลับไปเบิ่งน้ำ
ย่างไปเบิ่งกันเลยเนาะว่า
เพิ่นกันเนาะ
อืม
กล่องนี่ของที่น้องอยากได้ว่าซั่น
ว่ามันว่าแต่ว่าสีมันสิถูกใจเพิ่นบ่เนาะไปเปิดเบิ่งนำกัน
อืม เบิ่งสีเบิ่ง เบิ่งสีก่อนว่าน้องเพิ่นสิถูกใจบ่เนาะสีนี่ บ่แม่นว่ามีแต่ตู้เย็นนะเพิ่นพี่น้องโทรศัพท์เพิ่นก็มี
โทรศัพท์ก็มีเนาะ
โอ้
โอ
ว่าเป็ดตัว้บักใหญ่ไก่ตัวบักใหญ่
ยโดยโดย
ก็เลยก็แม่นตู้เย็นแล้วเพิ่นพี่น้อง
ตั้งไว้ใส่เนาะใส่ได้
เดี๋ยวตั้งแม่นุ่มนี่ก่อนก็ได้แกะ
นั่นก่อนบ่
ตั้ง
เดี๋ยวตั้งไว้นี่ก่อนแกะก่อนก็ได้
ออกก่อนก็ได้
นั่น
เออแกะก่อนให้ช่างโจงขึ้นให้น้องเพิ่นอยู่ทางเรือน อ่าเนาะโอเคป้าว่านี่เข้าไปก่อนน้องดำเข้าในก่อนน้องดำห้องแดด อืมเนาะ
เบิ่งอยู่โทรศัพท์มักอยู่บ่เปิดเบิ่งอยู่
เบิ่งโทรศัพท์ก่อนบาทนี่ อืม
บ่มักไปเปลี่ยนบ่
มึงมาไปเปลี่ยนบ่เลย
เลย
อ่ะจบเบิ่งหล่ะมีอย่างแน่นี่เบิ่งเด้อ
อ่ะเบิ่งดูโทรศัพท์อ่ะ
มักอยู่บ่
โดย มือจนสั่น
มือจนสั่น
ดีใจเบิ่งกว่าดีใจมือจนสั่น
แกะมือใหม่มือหนึ่งเลยนี่เนาะ
โอ
มือหนึ่งเล้ย
รุ่นดีใช่เนาะ
น้องเพิ่นดีใจจนสั่น
ดีเลย Samsung A
ส่งเอพร้อมบ่
เอสี่สอง
ปึ๊บ
เอสองสี่
เอสองสี่
ตื้อ
คักได้เนาะ
โอ้คักเลยรุ่นนี้
เออสุดยอด
โอ้ย
โอ
ออกใหม่เลย้เนาะ
เลย
เจียมันเก็บไว้น้องน่ะเจียนี่เก็บไว้
งามงามงามเนาะ
นี่
เด้อ
อ๋อแกะกล่องเลยมือมือหนึ่งเลยนี่
ป้าน้องเพิ่นก็ถือ
สีก็งามเนาะ
สี
น้องเพิ่นก็
สี
งามเนาะ
ถือว่ามือสั่นได้บ่เคยได้นะ
งามเลย <laughs>
ดีใจเนาะ
ดีใจอันนี้น่ะเสือมันเด้อนางเด้อเสือมันนี่เอา
ที่น้องเพิ่น
โดยขอบมกขอบใจเด้อ
ใส่เด้อ
โดยขอความใจทั้ง
เลย
โดย
ทั้งอ้ายเนาะทั้งอ้ายเพิ่นบ่
ทางอ้ายฮัก
ทั้งอ้ายฮักเพิ่นเนาะ
อ้ายฮักเพิ่นเนาะ
โอ
แม่นอ้ายฮักเพิ่นนับถือน้องมาเป็นน้องสาวเพิ่นก็เลย
้ย
ซื้อโทรศัพท์แล้วก็ตู้เย็นให้น้องเพิ่น
โดยเอ็ดบ่
เป็นหน้ากากโทรศัพท์เนาะ
โดย
เคสโทรศัพท์เลยพี่น้องเลย
โดย
มาของแถมเด้อนางเด้อมีเสือแล้วมีกาต้มน้ำร้อนเนาะ
โดยโดย
โดยอันนี้ก็เป็นหัวสากโทรศัพท์เนาะ
โดย
อันนี้ก็เป็นตัวที่สองใช่ไหมพี่น้อง
โอ้หลายอย่างพ่อแม่พี่น้องเลย
อืมหลายอย่างเนาะเขาเจ้าแถมเนาะ
หลายอย่างแมนแมน
โดย
โอ้ห้านใดเด้เนาะสิไปซื้อเด้คันมีเงินนี่เพิ่นแถมหลายก็เนาะ
โดยอันนี้ก็เป็นทรายชะมูท็อกด้วยล่ะเด้อ
โดย
อ่าไป อันตัวนี้เนาะแพ่พี่น้องอันนี้นะใบรับประกันตู้เย็นเนาะแพ่พี่น้องเลยราคามันก็ตกอยู่ ว่าบ่แม่นตู้เย็นเนาะโทรศัพท์พี่น้องโอ้ยสไลด์กับตาลาย <laughs> อันนี้ใบรับประกันโทรศัพท์เนาะอ่าราคาโทรศัพท์ก็เจ็ดพันแปดร้อยบาทเนาะแพ่พี่น้องเลยอันนี้ราคาโทรศัพท์แล้วนางเด้อ
โดย
อ่าบางตัวนี้เนาะ ตัวนี้ราคาตู้เย็นตัวนี้เนาะ แล้วก็รับประกันพะนะ ถ้ามันบ่เย็นบ่ยังก็ส่งคืนได้พะนะเนาะตัวนี้ ราคามันก็ตกอยู่ห้าพันสามร้อยบาทเด้อเพื่อนพี่น้องราคาตู้เย็นเนาะ โดยอันนี้ใบเก็บไว้ได้นังเด้อ
โดย
อ่าเนาะ แล้วอันนี้เนาะอันนี้ใบอันนี้นะโทรศัพท์เพื่อนพี่น้องให้น้องเก็บไว้เด้ออันนี้ก็เด้อ
โดย โดย
โดยอ่าบัดนี้เนาะ ก็ถือว่าได้สำเร็จก็ดีใจเนาะนางเนาะ
โดย
อืมดีใจได้ละ เป็นไอ้ฮักด้วยล่ะเด้อ
โดย ก็ขอบมกขอบใจเด้อที่เออ
อ่า โดย
น้องนี่ได้เห็นแบบนี้น้องก็ดีใจสุดๆ โดย
ดีใจแล้วเนาะ
โดย
โดย
จนตื้นตันเว้าบ่มีออกนะโดย
ดีใจหลายเนาะไปเปิดเห็นไก่ตัวใหญ่รถกันยังบ่ฮู้ว่าเป็นไก่
โดย
ตกใจเลยเนาะ
เป็นหยังเลยตกใจน้ำตาคุเลยแพ่พี่น้องเอ้ยแค่นี้เนาะ
เลย
โดยอ่ะ ยังบ่ได้มีเท่านี้แล้วน้องเอ้ย
ยังมีอย่างอีกสาวไร
ยังมีอีก
โอ้
ว้าว
โอ้
ว้าว
ว้าว
อันนี้
โอ้ยสาลาย
พิเศษตัวนี้นะ
พิเศษเลยนี่ว้าว
อื้อหือ
แม่พี่น้องเอ้ย
อื้อหือ
ปึกปึกเลยคนน่ะ
อันนี้เป็นเงินของอ้ายผู้ใหญ่ใจดีอ้ายฮักของน้อง
โอ้ขอบคุณนะ
อ้ายหักเราเนาะ
เพิ่นนั่นแหละ โดย
โดยโอ้
โดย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 
เพิ่นฝากเงินมาน่ะสามหมื่นเนาะสามหมื่นสองพันเนาะเพิ่นก็ให้เอื้อยนั่นสองพันบาทค่าน้ำมันรถเด้อลูกเด้อ
โดย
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 อ่าแพ่พี่น้องเลยแล้วก็ที่เดือนเขาก็บ่ฮู้ว่าซื้อวัตถุใดเนาะก็เอาบิลให้เบิ่งแล้วเมื่อกี้นี่เนาะ
โดย
นับเยอะเท่าไหร่นับเยอะเท่าไหร่
โดยอันนี้ก็ที่เดือนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่น
หก โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกยังเดือ
สิบสิบหก
เงินหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
โอ้โดยโดย
โดย
โดยเนาะ ดีใจบ่นะ
โดย
ดีใจเนาะ อันนี้แหละ เงินส่วนที่เหลือเนาะ
แต่เฮายังดีใจน้ำเพิ่นเลย
โดย
เงินส่วนที่เหลือนี่อ้ายเพิ่นว่าไว้ให้น้อง
เนาะ ดีใจเลย
ดีใจน้ำเพิ่นเลยเฮากะ
ไปซื้อ ยาซื้อหยังไว้รักษาตัวเด้อ
โดย
แล้วก็ไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลูกเนาะ
โดย
อ่าเนาะอ้ายเพิ่นก็เบิ่งแยงแบบห่างๆเนาะเพราะว่า
โดยก็ขอบมกขอบใจเพิ่นเด้อ
อืม โดยเพิ่นก็เป็นห่วงเจ้าในนางเลยเนาะ
ให้ดีให้เศร้าเนาะ
โดย เพิ่นก็อยากให้เจ้ามีอยู่ไม่กินแล้วก็ให้ดีให้เศร้าเนาะ
อืม
โดย เอาล่ะ
ทั้ง
อืมเนาะ
อื
เงินในน้องเพิ่น
ม
โดยขอบมกขอบใจหลายๆโดย
<laughs> ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะ
โดย
ครั้งแรกที่ได้ลายที่สุดแม่นบ่
โดย
อื
ก็ไม่เคยได้ตู้เย็นก็ไม่เคยได้เลยนะโดย
ม
ก็ได้นี่ก็ดีใจสุดๆที่เพิ่นได้ชื่อขอมกขอบใจโดย
แม่เลยอยากให้น้ำได้กัน
แต่ว่า
โดยโดยพี่น้องเลย
ความรู้สึกของน้องคนตอนนี้คือตื้นตันแฮงนะเนาะ
เนาะ โดยตื้นตันแฮง
<laughs> เออ
ความรู้สึกน้องตอนนี้ก็แบบดีใจแห้งนะแต่เว้าทั้งน้ำตาว่าซั่นนะ
ดีใจทางนี้ก็อยากให้น้ำได้ดีใจนี่
อืมเนาะ
โดย
โอ้เจ็บปีนี้
ตื่นตื่นตันคือกันได้ทางนี้กัน
บ่ดีใจจังได้เนาะ อ่า โทรศัพท์ก็ราคา เจ็ดพันแปดร้อย เนาะ
โดย
โดย
วันนี้ตู้เย็นก็ราคา ห้าพันสามร้อย บาทแม่พี่น้องเอ้ย
ตามลำพังผู้ข้าก็
แม่น
หาทางชีวิตจึงจะได้หรือบ่นะโดย
แล้วก็ เอ่อมีของแถมกาต้มน้ำอีก ไอ้ฮักเพิ่นก็ว่าซื้อโทรศัพท์ให้อากาต้มน้ำเด้อว่าซั่นเนาะ
โดยหมอต้นน้ำ
โดย
เพิ่นก็ว่าอยากให้น้องนั่นต้มน้ำไว้ชงนมชงข้าวลูกนะ
โดย
เนาะนางเนาะ โดยไอ้เพิ่นก็เป็นห่วงแหละ
โดย
อ่าอันนี้เพิ่นก็บ่ได้คิดหยังหลายบ่ได้คิดแบบเป็นสู้เป็นแฟนเด้อล่ะเด้อ
โดยโดย
คิดเป็นน้องฮัก
โดยโดยโดย
โดย
เออเนาะ โดยวันนี้ตู้เย็นเฮาจังได้โจมขึ้นให้น้องทั้งเฮือนได้บัดจะน้องโจมบ่ได้ได้เนาะ
เจ้าเจ้า
เนาะบ่ได้เด้
เอาขึ้น
เจ้า
เนาะ
ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย เอ
นะมา
ต้อง
อเนาะให้พี่น้องเลย
มาแก้เบิ่งสีมันก่อนอ่ามาสีแล้วมัดแบบ
มาแกะบางสีมันอยู่ตรงหลัง
เอาขึ้นไปยังจังเออมืด
มักอยู่บ่
นะ
เนาะ
อ๋อต้องเอาออกอยู่แล้วก่อนนี้เนาะ
จะได้แม่ดีใจอยู่บ่
โอ้ยแสนกูดีใจลูกเอ้ยส้าธุบ่เคยได้
โอ ย เดี๋ยวนี้ทั้งลูกน้องเพิ่นเนาะเนาะ
แกะบางสี
โอ้ย
โอ
อ๋อนี่บ่ลูกน้อย้เพิ่น
เดี๋ยวลูกน้อยเพิ่นโอ
โดยอันนี้แหละลูกน้อย
แกะ
้
นะ
บังเลย
บัดนี้ก็สิได้กินนมกินข้าวได้บัดนี้เนาะ
อ่าตั้งเฮาก็สิเบิ่งตู้เย็นเนาะ
ผู้หญิงบ่คือผู้ชายแม่
ผู้ชายได้
โอ้ผู้ชาย
สกใสเพิ่นซื้อ
อ่าแกะตู้เย็นเลย
ลูกชาย
แกได้บ่
เนาะเดี๋ยวเบิ่งเพิ่น
เออ
อันนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
แสนกูดีใจ
ดึงดึงขึ้นเลยดึง
แทนแท น
ดึงขึ้นเลยเออดึงขึ้น ดึงได้บ่
บุญคำบุญสูงเด้อ
โอ้ได้บ่
ดึงอ้อยไปนั่นอ้อยไปนั่น
จ้ะ
มันบ่บิดเนาะ
เอออ้อยเลยมาสิ
อ่า
โอ้ยเนาะ
อ้อยอ้อย รีบบอก
เปิดเนาะ
เออ เปิดเลย เออ
มันใหญ่โพดเนาะ
สีอย่างนี
หลัง้ หลังคาเลย
อยากลองดึงขึ้นน้องละ
ดึงออกได้น้องละ
ดึงเลย โอ้ยี่ห้อครับจะได้ให้เออโหนี่
โอ้งามแท้
ที่หัวให้เออ
แม่น
กำลังฮิตเนาะสาวไลช่วงนี้
กำลังฮิตรุ่นนี้นะ เห็นได้มากว่าสีนี้ล่ะ
ใคร
มาแห้ง
โอ้
ใจน้องเพิ่นเนาะ
ใคร ก็ดีใจคืออ้ายเบิ่งเลย
อ่า โอ
เปิดไปให้เพิ่น้เบิ่งข้างในมันเนาะ
เปิดข้างหน้ายุ่งน่ะ
อ้ายเบิ่งเลย
ปินปินก่อนหมุนก่อนหมุนได้บ่
หมุนก่อนได้บ่สิ
ดูหน่อยสิ
อึ๊บ
โทรศัพท์นั่นก็เพิ่นเบิ่งเลย
เออสั่นแหละ
โอ้ตู้เย็น
ถ่ายเลยบาทนี้ โอ้
โอ้ข้างในนั่นกับอันนี้กับมือหนึ่งเลยเนาะ
โห เลย
โดย
คักว่านะ
โดย
คักเนาะอ่าเลยเลยไปเฮ็ดจะได้โจมคุณให้น้อง
ไปจงขึ้นบานนะ
นะโจมขึ้นบานนี้
ตั้งเลยเนาะเนาะ
โจมขึ้นอ่ะ
เรียบร้อยเนาะ
ใช้สารได้สะ
โดยตั้งในที่เรียบร้อย
ลองเสียบไฟเบิ่งอยู่น้องดำ
เออเฮ็ดเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดจ้อพี่ก็ได้นะเอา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 เนี่ยออกมาอีกหน่อยหนึ่งได้บ่
เออสำนี่แหล้วพอดี
ก็ทางนี้ก่อนเนาะ
บ่ว่ามันจ่อนั่นนะยังใหม่
อ่าอ่ามา
เออสำนี้ก็ได้เนาะ
ได้ปะ
ลองเสียบไฟเบิ่งอยู่บ่สิ หายได้กินน้ำเย็นนะบัดนี้เนาะ
บ่ต้องปรับบ่ต้องปรุงมันแล้วล่ะเด้อเพราะว่าเพิ่นก็ปรับมาให้แล้วเนาะ
โดย
เออเนาะ โอเคบัดนี้เรียบร้อยมีแต่อัดไว้ให้มันเย็นแล้วสั่งหาเครื่องมาใส่
โดย
อ่าไปลงตาราง
หมักบัวก็แช่ได้บ่ เนี่ย จะเอาไปแช่หมัก
ดีใจแฮงเนาะแม่เนาะ
โดยแม่ก็บ่เคยได้จ้าเธอ
เออได้ตู้เย็นได้ก็หาเจ็บหายไข้ได้บัดนี้
สาธุหายเจ็บหายไข้แน่
เออ เพราะว่าแม่ก็ได้ยินน้องดำมาว่าแม่เจ็บท้องเนาะ
ทั้งเจ็บท้องทั้งไข้
อ๋อโดยก็เป็นอ้ายฮักของน้องดำเพิ่นน่ะเด้อแม่เด้อ
สาธุลูกเอ้ยเฮ้ยอยู่ดีมีแหงผู้คนเด้อผู้ผู้เป็นอ้ายก็เพิ่นอยู่ดีมีแหงได้ลูก
โดยเฮาก็ดีมุกดีใจนำเจ้าหลายๆเนาะที่ว่ามี คนฮักคนแพ้น่ะว่า ฝากเงินฝากคำมาซื้อของให้เนาะ
สาธุลูกเอ้ยมีผู้ชดผู้ซอยสา
ดีใจหลายเนาะแม่เนาะ
ดีใจหลายแม่
บ่เคยได้จักเทื่อ
บ่เคยได้จากเธอ
โดยโดย
อยู่กันคือเห็นนี่แหละความทุกข์ยากนั่นเด้
เอ อโดยโดยเนาะ
ได้สำนีก็สาธุลูกเอ้ย
นี่แม่อยู่กันจักคนนี่
อยู่นำกันหกคน
อ๋อ หกคน
โดย
นอนอยู่นี่
อ๋อนั่นเนาะ
ป้าจ้ะเฮาก็เอาของมาให้แล้วก็สิต้องคุยกับน้องเพิ่นอยู่ข้างล่างเนาะเฮาก็ดีใจแทนเจ้าเด้อแม่เด้อ
โดย
โดยสบายดีแม่อ่าเดี๋ยววันนี้อัน
เอาเฟซเอาอย่างให้น้องเพิ่นได้ตั้งเรียบร้อยแล้วบ่
อันนี้ถ้าได้ตั้งเราต้องไปลงทะเบียนก่อน มีบ่ใบสำมะโนครัว
มี
เออเขามีใบสำมะโนครัวเลย
เวลาน้องว่างเนาะ
เลยเอื้อยสิเอาไปอ่าลงทะเบียนให้ก็ได้
ลงทะเบียนซิมบ่
เอื้อยไปตั้งเฟซตั้งหยังให้เลย
โดย
ลงทะเบียนซิมนะ
ลงทะเบียนซิม
อ๋อ
อืม
เขาบอกให้ลงทะเบียนซิมเลย
แม่นี่เนาะผมไปบ่มันก็บ่มีสำมะโนครัวเพิ่นเนาะ
ใหม่ได้บางสองสามมื้อ
อืม
ไม่เลย
เฮ็ดใหม่เพราะว่า เพิ่นให้มีส
โอเคพี่น้องเลยเนาะมื้อนี้ก็ เอาของมามอบให้น้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะเฮาก็ เสียเดินทางกลับบัดนี้พี่น้องแล้วก็อันนี้ก็เป็นโทรศัพท์กับเงินเนาะแม่พี่น้องเลยอ้าพุ่นน่ะ ว่าใส่น้องเพิ่นจับก็คือว่าราคาคนน้อย <laughs> โดย ก็ ดีใจหลายเนาะนางเนาะ
โดย
เออโดยพี่น้องเลย ก็คือว่าเงินในส่วนที่เหลือนี่ก็เก็บไว้รักษาตัวเด้อ
โดย
โดย
ไว้ซื้อใส่ซอยเล็กหน่อย
ไว้ใส่สิ่งที่จำเป็นนั่นแหละเนาะ
โดย
อืมโดยโดย ป้าสางนั่นเอื้อยก็จะเดินทางกลับเนาะเอาของมอบให้ก็จะเดินทางกลับเด้อ
เลย
โดยสบายดีน้องดำ
สบายดีขอมกขอบใจเด้อเพิ่นอยู่ดีแม่บุญคำบุญสู่เออได้แต่เงินแต่คำเด้อเพิ่นก็สาธุ
โดย